สวัสดีค่ะพระหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่6นะคะพฤษภาคม 2568 ซึ่งตรงกับวันอังคารสีชมพูค่ะนะคะอ่ะใครต้องการที่จะดูดวงนะคะ ในราคาพิเศษจัดให้อีกแล้วนะคะเนื่องจากวันเกิดคุณพระหมอในวันพรุ่งนี้คือวันที่6พฤษภาคมแล้วก็จัดให้ยาวไปจนถึงวันที่15พฤษภาคมนี้นะคะพี่น้องคะใครต้องการดูดวงไพ่24ถามได้ทุกเรื่องชัดๆนะคะในค่าครูเพียง199บาทเท่านั้นนะคะพี่น้องคะนะคะทัก ID ไลน์ด่วนเลยนะคะจองกันมาได้นะคะพี่น้องคะน่าจะดูให้ครบจบทุกเรื่องนั่นเองแล้วก็เข้ามาแล้วขอกำลังใจกันคนละ1ไลค์1แชร์นะคะแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะพี่น้องคะเอาอย่างนั้นกันแล้วก็ใครต้องการบูชาธูปไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะขอได้ไหว้รับนะธูปไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะ19แท่ง199เท่านั้นถือว่าได้ทำบุญร่วมกันนะคะแล้วก็ฟรีส่งนั่นเองค่ะพี่น้องคะนะคะใครสนใจก็ทัก ID ไลน์มานะคะพี่น้องนะ เอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลาทำนายดวงรายวันกันเลยมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ เอาสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ดูกันนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นั้นขึ้นไพ่ Judgment ไพ่ Judgment นั้นบอกว่านะคะเหมือนกับเราผ่านการทำบุญให้ทานมานะคะผ่านการทำบุญให้ทานมาหรือไม่ก็นะคะ ดวงเปิดในทุกเรื่องเทวดาอำนวยพรนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นไพ่ดีนะคะแล้วก็อาจจะออกเดินทางอย่างไม่มีแปลนนะคะอย่างเร่งด่วนเนาะอันนี้เราก็ใครที่ใช้รถใช้ถนนก็อย่าเร็วนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็ใครที่มีโครงการในหัวนะคะให้ลงมือทำเนาะอย่าคิดมากเรื่องนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็ในเรื่องของการเงินพี่น้องวันอาทิตย์ก็มีเม็ดเงินหมุนเข้ามานะในวันพรุ่งนี้นะคะแต่ก็ยังคงเป็นเงินหมุนอยู่นะคะเราก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ถ้ามีเรื่องที่จะนะคะตัดสินใจก็บอกว่าอย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วให้ตัดสินใจนะคะด้วยข้อมูลและเหตุผลนะคะพี่น้องนะมันจะทำให้เราไม่เสียหายนั่นเองนะพี่น้องวันอาทิตย์ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขนะคะพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข20นะคะแล้วก็72 20 72ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะตัวตนไพ่หนึ่งตัวขึ้นนั้นเนี่ยก็แสดงว่าสมบูรณ์ขึ้นดีขึ้นนะคะในทุกเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ประมาณนี้นะคะพี่น้องจ๋า เริ่มเดือนใหม่ก็ถือว่าโอเคสำหรับพี่น้องวันจันทร์แล้วก็มีลางสังหรณ์แม่นๆมีเซนส์พิเศษนะคะแรงๆนี่ไอเชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองเป็นหลักกันนะคะส่วนในเรื่องของการงานก็ถือว่าโดดเด่นอยู่นะคะก็ใครที่ขายของออนไลน์ก็มีออเดอร์รัวๆในวันพรุ่งนี้นะคะมีลูกค้านะติดต่อเข้ามานะเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะเจอหุ้นส่วนที่ดีก็คือสองไม้เท้านั่นเองนะคะแล้วก็โชคดีนะคะมีเงินเข้ามือเนาะมีโชคมีลาภเข้ามานะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์พี่น้องวันจันทร์นะคะดวงเปิดแล้วนะคะพี่น้องขาสาธุรับคำทำนายด้วยนะคะโดยเฉพาะ1เหรียญ1ถ้วยอย่างนี้นะก็ถือว่าสุดยอดอยู่แล้วนะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันจันทร์นะคะใครที่เครียดอยู่ตอนนี้หายเครียดค่ะพี่น้องค่ะถือว่าดวงดีดวงเปิดจริงๆเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวค่ะหรือเกิดจากเซนส์ของเราส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข1 2 2 1 1 2 2 1ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันอังคารก็ดีดีค่ะตัวตนเนาะราชินีนาเศรษฐีนีขึ้นสมบูรณ์ทุกเรื่องงานเงินความรักความสัมพันธ์สุขภาพนะคะแต่ว่าบางท่านก็ยังคงเหนื่อยอยู่ก็ไม่เป็นไรเอาไหวเอาอยู่เอารอดนะคะลุยลุยในเรื่องของงานและกิจการควบคุมได้นะคะรวมถึงบริวารสิ่งที่จะต้องเตือนก็คือเรื่องอารมณ์น่าอย่าบ้าพลังในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวลูกน้องหนีหมดนะคะพี่น้องวันอังคาร ฉะนั้นพี่น้องวันอังคารนะก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะนะคะเขาบอกว่าให้พี่น้องวันอังคารใช้ความรักความเมตตานะคะพี่น้องค่ะเนาะให้ใช้ความรักความเมตตานะคะอย่าใช้อารมณ์นั่นเองนะคะและทุกอย่างดีขึ้นจริงๆสำหรับพี่น้องวันอังคาร เลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข3นะคะ104 3104ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวัน สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนคะ ขึ้นเลเวอร์อารมณ์อยู่ในว่วงของความรักนะคะนั่นหมายความว่าเราอาจจะเกิดความรักนี่นะคะขึ้นอยู่ในใจว่างั้นนะคะหรือเจอคนรักเก่าก็ได้หรือเจอรักหวนก็ได้นะคะสำหรับเลเวอร์นะคะส่วนเรื่องการเงินมองวิธีการหาเงินนะคะมีเม็ดเงินกองอยู่นะคะพี่น้องคะเนาะการเงินนั้นถ้าวางแผนก่อนหน้านี้แล้วให้ลงมือหาได้เลยนะคะอย่าได้กังวลนะเพราะว่าขึ้น The Moon จะกังวลในเรื่องของการเงินมากเลยในวันพรุ่งนี้มองว่าเอ๊ะต้นเดือนแล้วเงินมันจะหมดแล้วหรืออย่างไรหรือมีภาระนะฉะนั้นพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะนะมีเม็ดเงินเข้ามาแน่นะขึ้นเด็กถือเหรียญนะคะนี่ตัวนี้ก็คือหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองละในวันพรุ่งนี้นะเงินเข้านะระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยเนาะดูว่าความดันนะมึนๆนะคะพี่น้องขานะระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข67นะคะ18 67 18ค่ะขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ สำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนคะ สามไม้เท้าเรื่องงานเด่นค่ะแล้วก็อาจที่จะเดินทางนะเดินทางติดต่อเรื่องงานเรื่องกิจการเรื่องลูกค้านะคะสำเร็จนะแต่บางท่านก็อาจจะมีความเซ็งเบื่อบริวารแวดล้อมเบื่อคนรักในประมาณนี้อันนี้ต้องปรับที่ตัวเองเป็นหลักค่ะพี่น้องค่ะยังไงแล้วสิ่งที่เราเบื่อสิ่งที่เราเซ็งคิดล่วงหน้าไปเนี่ยไม่ได้ร้ายนะคะพี่น้องค่ะเพราะขึ้นไพ่ The World พี่น้องวันพุธกลางคืนก็ถือว่าดวงเปิดเหมือนกันนะเริ่มเดือนใหม่เนี่ยนะคะเพราะว่าขึ้น The World นั้นเนี่ยความอุดมสมบูรณ์บังเกิดขึ้นแน่นะคะสิ่งที่ได้ทำเอาไว้สำเร็จเห็นไหมนะคะเรื่องงานถ้ารองาน นะคะหรือสอบเอาไว้แล้วกังวลว่าจะติดไหมติดแน่นะคะอาจจะเริ่มโปรเจกต์งานใหม่ก็ได้นะคะเริ่มโครงการงานใหม่ก็ได้นะคะก็ถือว่าดีนะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืน เลขนำโชคมาจากไหน มาจากเลขที่มีคนส่งให้มอบให้ค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไร มีเลข 3 4 2 1 3 4 2 1 ค่ะ ขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหน เอาติดตามติดกับเรื่องอะไรคะนะคะ ลังเลสงสัยนะคะ กดดันตัวเอง มีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้เลือกนะ แนะนำว่าให้เลือกในสิ่งที่ดีที่สุด ระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ เอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตานะคะ พี่น้องคะเรื่องงานเด่นมากนะคะ เรื่องเงินก็สุดยอดนะ มีเงินก้อนโตๆเข้ามือโชคดีในเรื่องทรัพย์สินที่ดินนะคะ พี่น้องแปลงทรัพย์สินเป็นทุนได้หมดเลยนะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีแน่เป็นไปตามที่เราคาดหวังเรื่องอะไรล่ะ ต้องเป็นเรื่องดีๆ และคาดหวังให้ลงมือทำสำเร็จชัวร์ด้วยไพ่เทพแห่งเวทมนต์นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหน มาจากเลข ประจำตัวค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลข2 4 1 0 2 4 1 0ขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้นยังเหนื่อยนะคะ พี่น้องคะอดทนหน่อยนะคะ เหนื่อยมากเคลียร์งานยังไม่เสร็จเลยนะลุยๆนะทำคนเดียว แล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ จะขยับขยายดีไหมจะหยุดงานเดิมดีไหมจะขยับขยายในส่วนของกิจการดีไหมนะคะก้าวไม้เท้า แล้วก็โชคดีในเรื่องของบริวารครอบครัวนะคะ อบอุ่นนะคะ ช่วยเหลือกันประมาณนี้ แล้วก็นะสิ่งที่รอคอยสิ่งที่ได้ทำเอาไว้ก่อนหน้านี้ ประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมด้วยไพ่ The Star เห็นไหมคะ มาทีละอย่างทีละอย่างนะคะ เห็นไหมสีฟ้าหมดเลยเนี่ย สีฟ้าหมดเลยนั้นก็คือหมายถึงว่าเป็นไพ่ที่โชคดีอะนะคะ พี่น้องขานะ เปิดฟ้าใหม่ เปิดใหม่ในทุกเรื่อง หรือทำเอาไว้ก็จะสำเร็จผลนะพี่น้องวันศุกร์ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหน เลขที่เฝ้าด้วยความเพียรค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข 7910 7910 ขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้นหละละอาจจะเดินทางนะคะ เดินทางไปพักผ่อน ไปด้วยหาลูกค้าด้วยหรืออย่างไรเนี่ยนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่นะคะคาราคาซังหรือมีปัญหา ก็จะจัดการได้แก้ไขได้ หรือชนะนั่นเองนะในวันพรุ่งนี้สิ่งที่จะต้องเตือนค่ะ ก็คือเรื่องของการลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยง การทำอะไรที่ผิดกฎผิดระเบียบผิดศีลผิดกฎหมายไม่โอเค ระมัดระวังนะคะพี่น้องคะในเรื่องของการลุ่มหลงมัวเมาเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ มันจะทำให้เราเสียหาย พี่น้องวันเสาร์นะคะ งานเด่นเห็นไหมคะนะอาจจะมีโครงการอาจจะมีงานนะคะ กิจการนะควบคุมได้ทั้งบริวารนะคะและงานนั่นเองนะคะ พี่น้องวันเสาร์ค่ะ เอาอย่างนี้กัน เลขนำโชคมาจากไหน เป็นตัวเลขนะคะเกิดจากการเดินทางก็ได้นะคะ เกิดจากการเดินทางก็ได้ก่อนหน้านี้ หรือเลขหน้าไพ่ก็ได้ ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข0 1 5แล้วก็5 0 1 5 5 ค่ะ ขอให้เฮงๆป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิด กินดีอยู่ดีมีสุข สุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ